สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุมสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ในเดือนมีนาคมต่อเนื่องวันที่15มีนาคมถึง25มีนาคม25มีนาคมเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษอย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษเนาะเพราะว่าเป็นครั้งสุดท้ายในเดือนมีนาคมแล้วคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนเมษายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 4 ของปีทุกๆคนก็รู้อยู่แล้วแต่มันเป็นเดือนแรกของไตรมาสที่ 2 ด้วยนะครับก็เผลอแป๊บๆเองเพราะว่าจำวันเขาดาวลางๆได้อยู่เลยเนาะปีนี้ถือว่าไปเร็วมากๆเลยนะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด3ดวงครับกลางๆแต่ค่อนไปในทางน้อยเพราะมีอังคารดาวพุธดาวอาทิตย์แค่3ดวงนี้เท่านั้นครับเรียงตามลำดับผู้ที่เกิดราศีกุมดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากุมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกุมตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวราหูเนาะดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่นำหน้าลัคนาเรียกว่า ราหูคนทรัพย์นะครับอยู่ใน ตำแหน่งศูนย์พาหะนะครับในเรือนการเงินดาวราหูเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินมักจะถูกขนานนามเรียกว่าราหูค้นทรัพย์แต่ตามจริงไม่ได้ค้นทรัพย์ทุกคนนะครับมันมีเกณฑ์ทางโหราศาสตร์อยู่ว่าใครที่เข้าเกณฑ์ราหูค้นทรัพย์หรือไม่เข้าเกณฑ์ราหูค้นทรัพย์อย่าลืมว่าราหูมีสองด้านอย่าตีราหูไปด้านเดียวเสมอเพราะว่าคือโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติด พอบอกว่าดาวราหูเป็นดาวบาปประเคราะห์ก็ยึดเลยว่าดาวราหูร้ายหมดเลยเสียหมดเลยไม่ดีหมดเลยไม่มีข้อดีเลย มันไม่ใช่ดาวทุกดวงเป็นสีเทาแต่มันแค่จะเทามากเทาน้อยนะครับอย่างราหูจะเทามากหน่อย ดาวเสาร์จะเทามากหน่อยคือเอาพูดง่ายว่าดาวบาปเคราะห์เทามากหน่อยแต่ดาวศุภเคราะห์เทาน้อยหน่อยแต่ไม่ได้แปลว่าไม่เทานะครับดาวทุกดวงเป็นสีเทาแต่เทาเข้มกับเทาอ่อนต่างกัน คนเราก็เหมือนกันมีคนดีมีคนชั่วคนดีก็เทาอ่อนหน่อยคนชั่วก็เทาเข้มหน่อยก็แค่นั้นเองไม่มีใครสีดำหรือสีขาวก็จะไหมครับทุกคนเป็นสีเทาดาวก็เป็นสีเทาเพราะดาวก็มีข้อดีข้อเสียเป็นดาวศุภเคราะห์บาปเคราะห์ให้ผลทั้งโทษและดี อย่าลืมว่าดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยก็ให้โทษได้เหมือนกัน แต่ดาวพฤหัสบดีไม่ได้ให้ร้ายในดวงชะตาใครแต่แค่ให้โทษในบางครั้ง ที่ดาวมาสัมพันธ์มุมไม่ดีกับดวงชะตาเช่นดาวพฤหัสบดีตกเรือนอริตกเรือนมรณะตกเรือนวินาศอันนี้จะให้ผลที่ ร้ายในทางเป็นโทษนะครับ จะบอกว่าร้ายไหมก็ไม่เชิงร้ายนะแต่ให้โทษมากกว่าเรียกว่าให้โทษนะครับให้โทษในบางเรื่องในโทษในบางอย่างแต่ไม่ได้แปลว่าให้ทั้งหมดเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ให้คุณนะครับ ดังนั้นพอตกเรือนอริมรณะวินาศได้ตำแหน่งก็ยังดี ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ดาวประจำตัวไปตกเรือนกดุมภะ มันก็หมายถึงตนุกดุมภะตนุกดุมภะภพดีลงภพดีมันก็ต้องดีสิถูกป่ะครับแต่บางคนได้ราหูคนทรัพย์ก็ต้องเสียไปแต่คนที่ได้ข้อดีคือไม่เข้าเกณฑ์ก็จะกลายเป็นคนที่ได้ราหูโกยทรัพย์แทนหมายความว่าจำไว้นะครับ ราหูถ้าอยู่เรือนการเงินเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นราหูคนทรัพย์เสมอไปแต่ต้องบอกว่าราหูอาจจะเป็นราหูโกยทรัพย์ก็ได้เพราะว่าราหูคือความลุ่มหลงในเมื่อตกเรือนการเงินคือลุ่มหลงในการใช้ตังค์ก็จริงแต่ก็เป็นลุ่มหลงในการหาตังค์ได้นี่ถูกปะครับเพราะว่ามันมาภพดีตกภพดีมันก็ต้องดีแต่ถ้าใครได้เกณฑ์ร้ายก็คือร้ายไปก็แปลว่ามันมีดีกึ่งเสียอยู่ที่ว่าใครเป็นแบบไหนใครทำพฤติกรรมแบบไหนคนที่เป็นคนใช้จ่ายมือเติบซุรุ่ยสุร่ายมันก็ต้องค้นทรัพย์นี่แหละก็เป็นเรื่องธรรมดาต่อให้ไม่โดนค้นทรัพย์ก็ค้นทรัพย์ได้เพราะว่าคนคนนี้มีพฤติกรรมที่ไปในทางเสียทรัพย์ไม่ใช่ไปในทางได้ทรัพย์เข้าใจไหมครับอย่าลืมนะมันแก้ได้จากการกระทำแต่คนเราอ่ะจะห้ามใจได้หรือเปล่าเช่นฉันเป็นราหูคนทรัพย์แต่ฉันไม่อยากโดนคนทรัพย์ฉันอยากให้ได้ราหูโกยทรัพย์แทนก็ทำได้แต่มันต้องฝืนดวงชะตาค่อนข้างมากเพราะว่าดาวมันให้ผลร้ายในดวงชะตาของคนคนนั้นแต่คนคนนั้นอยากดีก็ทำได้ครับแต่มันเหมือนกับเราต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งในการแก้ดวงชะตาแต่มันแก้ได้ถ้าแก้ไม่ได้จะรู้ทำไมโหราศาสตร์ วิชาโหราศาสตร์มีไว้เพื่อแก้ไม่ใช่มีไว้เพื่อรู้หลายคนเนี่ยคิดว่าโหราศาสตร์มีไว้เพื่อรู้ตามจริงอ่ะโหราศาสตร์มีไว้เพื่อรู้คำพยากรณ์นะมันหมายถึงแค่ผลพลอยได้นะครับตามจริงโหราศาสตร์มีไว้เพื่อแก้ครับรู้ไว้แล้วแก้ไม่ใช่ว่ารู้ไว้แล้วรู้เฉยๆถ้ารู้ไว้รู้เฉยๆวิชานี้ไม่ได้เกิดหรอกเพราะว่ารู้ไปก็เป็นทุกข์เพราะมันแก้ไม่ได้ตามจริงโหราศาสตร์ไทยแก้ไม่ได้นะผมจะบอกให้ ตามจริงอันนี้ขอพูดความจริงเลยว่าหลายๆอาจารย์เนี่ยออกมาเปิดโปงวิชาโหราศาสตร์ไทยว่า โหราศาสตร์ไทยเนี่ยแม่นในการพยากรณ์แม่นในการเกิดแต่ มันแก้ไขไม่ตรงจุดไม่ใช่แก้ไม่ได้แก้ได้แต่มันแก้ไม่ตรงจุดแต่ว่าผมพยายามหาทางให้มันตรงจุดนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ตรงจุดมากมากจนเกินเหตุแต่มันก็พอได้เช่น คุณเป็นคนโดนคนทรัพย์ใช่ไหม ก็ได้แค่แนะนำว่าอย่าใช้จ่ายเกินตัวทำอะไรแบบเก็บหอมรอมริบอะไรแบบนี้ผมก็ยังพยายามอธิบายว่า ไปลงทุนไปอะไรนู่นนี่นั่นก็พยายามหาข้อมูลมาแล้วก็มาบอกกล่าวกันอะไรแบบนี้คือพยายามหา วิธีการแก้ให้ได้มากที่สุดและอธิบายให้ลึกที่สุดเพื่อที่คนจะได้เข้าใจต้นตอถึงปัญหาผมก็ทำได้แค่นี้ครับแต่ถามว่ามันแก้ตรงจุดไหม ก็ไม่ตรงจุด 100% แต่ก็ถือว่ายังได้อยู่แต่บางคนเนี่ยบอกไปคำเดียวแค่นั้นแหละแค่ว่าระวังเรื่องการเงินแล้วแค่นี้ก็จบ มันแก้ได้เหรอครับคำว่าระวังเรื่องการเงิน ก็คนรู้แต่ไม่ตระหนักมันก็ไม่แก้ครับ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะทุกข์อยู่อย่างนี้หรอถูกป่ะคนเรามันก็ทุกข์อยู่เรื่อยๆก็คือแก้ไม่ได้เพราะว่าคนที่มันเคยใช้นิสัยอ่ะเป็นคนใช้เงินเก่ง แล้วจะบอกว่าแค่ไม่ใช้ตังค์ก็จะทำได้เหรอครับ ถูกปะเราไม่ได้บอกอะไรเลยแล้วเขาจะทำได้เหรอเห็นไหม แต่สิ่งที่แก้ได้ตรงจุดคือฮวงจุ้ย เพราะว่าวิชาฮวงจุ้ยเป็นวิชาแก้เป็นวิชาแก้ไม่ใช่วิชาทำนายนะครับวิชาทำนายคือโหราศาสตร์จีนเรียกว่าโปหยี่ซีเถียวหรือเรียกว่าปาจือมันคือวิธี เขาเรียกว่าวิชา อ่านดวงชะตา หรือทำนายดวงชะตาแต่ฮวงจุ้ยเป็นวิธีการแก้อย่างเดียวนะครับแต่ถามว่ามีการพยากรณ์นิดหน่อยก็คือยุคใหญ่เลยหมายถึง20ปีนะครับอันนั้นคือพยากรณ์ได้อยู่แต่ว่าไม่มาพยากรณ์รายแบบเล็กๆน้อยๆไม่ทีนี้ฮวงจุ้ยเป็นตัวแก้ที่ถูกจุดตรงที่ว่าเราใช้อุปกรณ์ที่ไม่ต้องใช้ตัวเองเลยนะตัวเองก็อยู่ปกติใช้ชีวิตปกติไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นคนขี้เกียจยังไงแต่ดวงชะตาจะเปลี่ยนให้เราเองจากการที่ เปลี่ยนแปลงองค์ประกอบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราจะเริ่มดีขึ้นแต่มันมีวิธีหนึ่งมีกุศโลบายหนึ่งที่ว่า ถึงคนคนนี้เป็นคนขี้เกียจไม่ทำอะไรเลยก็ตามแต่ถ้าเผื่อ นัก เขาเรียกว่าซินแสเนาะซินแสเนี่ยถ้ารู้ลึกในวิชาจริงๆเนี่ยเขาจะแก้พฤติกรรมคนคนนี้ได้ด้วย สิ่งแวดล้อม อย่าลืมนะว่าภพสหชะเนี่ยเป็นภพที่หมายถึงหล่อหลอมชะตาชีวิตของเราหมายถึงเราอยู่ในสังคมแบบไหนเราเป็นคนแบบนั้นเราอยู่ในสังคมเอาเปรียบเราก็จะแข่งแย่งชิงดีกับเขาแล้วเราก็จะเป็นคนเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านแต่ถ้าใครที่อยู่ในสังคมคนรวยก็จะทะเยอทะยานเหมือนชาวบ้านเขาก็จะเป็นคนที่แบบฉันรวยไม่เท่าเขาแต่จากนั้นก็พยายามทะเยอทะยานหาทางลัดแก้เพื่อให้ตัวเองรวยเท่าเขาคนอื่นเขารวยให้ไม่ได้คนอื่นเขาเพราะมันเกิดปมด้อยเห็นไหมครับทีนี้ถ้าเผื่อเราอยู่ในสังคมเนี่ยเห็นไหมพอเวลาฮวงจุ้ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเราตกในสิ่งตำแหน่งที่ดีเราเจอแต่สิ่งดีๆเราก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น หลายคนไม่รู้หรอกมันคือจิตวิทยาที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะหล่อหลอมตัวคนเราอันนี้มันคือความจริงนะครับมันไม่ใช่ มันถามว่าเป็นวิชาไหมวิชาแต่มันก็คือจิตวิทยาไหมก็ใช่คือมันหลายศาสตร์รวมกันมันบ่งบอกไม่ได้มันคือลึกซึ้งอะเอาเป็นว่าผมพูดได้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะหมดเอาเป็นว่า ฮวงจุ้ยสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราเนี่ยจากร้ายกลายดีได้จากวัตถุต่างๆที่มันมาเสริมตัวเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้แต่ว่า สิ่งแวดล้อมจะปรับตัวให้เราเนี่ยไปเป็นคนแบบนั้นอันนี้ก็ต้องระวังเป็นดาบสองคมเพราะว่าเราอ่านฮวงจุ้ยได้ก็อ่านคนได้ เราอ่านนิสัยบ้านได้นะครับบ้านเนี้ยสร้างขึ้นมายังมีคนอยู่เลยนะเราอ่านได้เลยว่าคนคนนี้ที่จะมาอยู่บ้านหลังเนี้ยจะนิสัยเป็นยังไง ทุกคนที่มาอยู่บ้านหลังนี้จะต้องนิสัยแบบนี้พอเวลาเปลี่ยนมือก็จะเป็นนิสัยเหมือนเดิมนะครับเพราะบ้านจะเป็นตัวคือที่ดินเนี่ยเป็นตัวกำหนดและบ้านเป็นคนเลือกเจ้าของไม่ใช่เจ้าของเลือกบ้าน คนที่ยังรู้น้อยคิดว่าเราเป็นคนเลือกบ้านแต่จริงไม่ใช่เฮ้ยบ้านหลังนี้สวยฉันอยากได้บ้านหลังนี้ฉันรู้สึกไม่รู้สิฉันรู้สึกว่าฉันชอบบ้านหลังนี้ เนี่ยแหละบ้านมันกำลังเรียกเราไม่ใช่เราเลือกบ้านไม่ใช่เราเลือกบ้านแต่บ้านกำลังเรียกเรามาเลือกฉันสิอย่างเงี้ยครับทุกสิ่งในสรรพสิ่งบนโลกใบนี้คือการเรียกมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เลือกเขานะครับเราอะเข้าใจผิดว่าเราอะเป็นคนเลือกเขานิสัยเหมือนกันย่อมดึงดูดกัน เพื่อน เรามีเพื่อนแบบไหนเราก็จะเป็นนิสัยแบบนั้นเพราะเพื่อนจะดึงดูดเรา ไปให้เราคบกับเขาแล้วสุดท้าย มันก็จะ เป็นนิสัยคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกับที่เขาว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ ดูเพื่อนก็จะรู้นิสัยเราเหมือนกันนะครับทำนองนี้เนาะ คบเพื่อนยังไงก็เป็นนิสัยอย่างนั้นแหละพูดง่ายๆนะครับเนี่ยคือสิ่งหล่อหลอมชีวิตเรา รู้แล้วเนาะต่อไปเรามาดูกันต่อที่ ดาวอังคารตกอริใช่ไหม ดวงแรกในเดือนเมษายน68อังคารตกอริวันที่1เมษายน68มนคืออย่างนี้ครับอังคารณปัจจุบันนี้โคจรในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนที่ดีแต่ถอยหลังนะถอยหลังจากเรือนอริเป็นเรือนปุตตะนั่นคือ1ละพอปุตตะมาเรือนอริเนี่ยก็2ละคือตามจริงมันย้ำไปย้ำมาเนี่ย3รอบดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังอริกับปุตตะปุตตะคือความสมหวังอริคือความผิดหวังก็หมายความหรือปัญหาอุปสรรคทำให้เกิดความผิดหวังในอนาคตได้จึงหมายความว่า ภพดีลงภพเสียถอยหลังไปถอยหลังมาเนี่ยมันแปลว่าย้ำไปย้ำมาคือการผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแปลว่าคนกลุ่มระมัดระวังเรื่องภาวะอารมณ์และจิตใจมากๆมันจะบอบช้ำเพราะว่ามันซ้ำไปซ้ำมาผิดหวังอยู่เรื่อยไปใครไปทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ผิดหวังไม่รู้กี่รอบ จะทำอะไรก็ไม่ได้พอไปทำอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอันนู้นก็ไม่ได้มันมีแต่เรื่องติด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 กันมาเพราะคุณไม่เข้าใจดวงดาวไงครับเข้าใจยังเพราะคุณไม่รู้ดวงดาวไงครับคุณถึงไปทำมันแล้วก็เกิดผลร้ายตามมาด้วยการผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปุตตะเนี่ยแปลว่าการเริ่มต้นการเริ่มต้นเกิดปัญหาตั้งแต่ก้าวแรกเหยียบไปเลยหนามขวากหนาม กรวดหินเนี่ยเหยียบแล้วเจ็บเลือดไหลซิบๆเลยเพราะว่าคุณไม่เข้าใจว่ามันผิดเวลาคุณกำลังทำผิดที่ผิดเวลา ปุตตะอริปุตตะนี่ยังหมายถึงบุตรบริวารนำความเดือดร้อนมาสู่หรือต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างกับบุตรเช่นอาจจะหมายถึงเปิดเทอมสมมติหมายถึงเปิดเทอมต้องเสียค่าเล่าเรียนอย่างเงี้ยครับ หรือ ปุตตะอริไปก่อเรื่องก่อราวต้องทำให้เราต้องรับผิดชอบแทนอย่างเงี้ยครับ บริวารเหมือนกันนะมีปัญหากัน มีปัญหาในที่ทำงานก็ได้ ปุตตะเนี่ยความสมหวังมันไม่มีดังนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังกับสิ่งใดมักจะผิดหวังในช่วงนี้ 1-30 เมษายนเลยนะครับทั้งเดือนเลยทุกวันคือยังอย่าเพิ่งคาดหวังอย่าเพิ่งทำอะไรใหม่ๆอย่าเพิ่งลงทุนลงทุนอะไรก็เจ็บหนักหมดเลยเหมือนตำพริกละลายแม่น้ำต่อไปดวงที่2คือดาวพุธครับ กรรมอริการงานก็ยังมีปัญหานะครับ การงานก็มีปัญหาให้คอยแก้คอยสะสาง ดวงที่2คือดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมีนวันที่11เมษายน68ดาวพุธดูไทม์ไลน์นิดหนึ่ง มกราอยู่ในราศีกุม กุมภาเข้าสู่ราศีมีนในเรือนตนุกับกุมภาถือว่าดีไม่เสียเหมือนปุตตะอริไม่อันนี้เสียอันนี้ไม่เสีย แต่ถอยหลังเหมือนกัน กุมภาอยู่ในราศี มีนในช่วงวาเลนไทน์เนาะหมายถึงเดือนแห่งความรักอ่ะเดือนนี้เดือนมีนาคมถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมเดือนหน้าเมษายนเดินหน้าเข้าสู่ราศีเมษขอโทษราศีมีน แล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าสู่ราศีเมษต่อไป ทีนี้มันย้ำไปย้ำมา3รอบเนี่ยแต่อยู่ในเรือนที่ดีแปลว่าแค่รอคอยแต่มันเจอดาวคู่ศัตรูด้วยเมื่อโคจรเข้าสู่ราศีมีน ตอนนี้เจอดาวเสาร์ยังดีเพราะพุธกับเสาร์เป็นดาวคู่วางโครงการวางแผนระยะยาวถ้าคุณวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ตัดไฟแต่ต้นลม อนาคตข้างหน้าจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแต่ถ้าคุณไม่ได้วางแผนเนี่ยช่วงนี้เดือนมีนาคมยังอยู่ในราศีกุมอยู่ถือว่าเรายังต้องรีบก่อนที่จะ11เมษายนคือก่อนสงกรานต์เดี๋ยวดาวจะย้ายไปสู่ราศีมีนอันนี้จะเสียแล้วถามว่าเสียเรื่องอะไรมาดูกันดาวประจำตัวเมื่อกี้ก็ตกเรือนการเงินเป็นราหูคนทรัพย์ไปแล้วถูกไหมครับในหลายๆคนพอดาวพุธเข้ามาอาจเจอคู่ศัตรูอีกแล้วดาวศุกร์ก็รอนิ่งอยู่ตั้งแต่เดือนมกราคมในราศีมีนแล้วก็แปลว่าเจอคู่ศัตรูอีกดวงเป็นคู่ศัตรู2นะครับแล้วทีนี้พุธราหูแปลว่าหลอกลวงเรื่องผลประโยชน์เกิดขึ้นหมายถึงว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันแต่มีคนหลอกลวงมีคนได้มีคนเสียเกิดคดีความเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นศุกร์ราหูเขาโจราลงภัยอยู่ในเรือนทรัพย์โดนหลอกเรื่องทรัพย์เรื่องเงิน มาจากเจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือนพันธุ มันเอาความสำเร็จมาล่อเรา ให้เราล่อเงินเราแล้วสุดท้ายมันก็หลอกเงินเราเอาเงินเราไปสุดท้ายเราก็อาจเป็นผู้เสียใช่ไหมฉันยอมไม่ได้ฟ้องคดีความ ก็จบก็ฟ้องอ่ะจบที่ฟ้องอ่ะดังนั้นกรุณาอย่าลงทุนอย่าทำอะไรมันสัมพันธ์กันไปหมดเลย เนี่ยสุภะเนี่ยอ่านง่ายๆดูเหมือนจะดีนะสุภะกดุมภะเนี่ยแปลว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้านการเงิน เขาหยิบยื่นให้เราง่ายๆเพื่อให้เรารู้ว่ามันง่าย เราก็เชื่อเขาไง พอสุดท้ายเป็นไง ก็โดนหลอกโดนโกงนะครับเพราะเรากำลังอยากได้เงินเพราะเรามีเรื่องเสียตังค์เยอะและวินาศทับตัวเนี่ยมีความลับหมายความว่าชีวิตมักจะโดนหลอกมืดมนชีวิตมืดมนไอ้วินาศทับตัวเนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นเพราะว่าวินาศแปลว่าความลับหมายถึงปกปิดอะไรบางอย่างในความคิดในความเป็นตัวเราเลยทำให้ปัญหามันเกิดอะไรทำนองเนี้ยมันก็คือการหลอกโดนหลอกโดนโกงนั่นแหละมันคือมันตกเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงเนี่ยจนไปถึงประมาณ ดาวราหูย้ายคือเดือนพฤษภานะครับเอาไปว่าประมาณถึงกลางพฤษภาถึงจะ เรื่องการโดนหลอกโดนโกงเนี่ยจะหมดลงนะครับก็อีกไม่นานแล้วเนาะก็คือเดือนหน้าก็เมษาเดือนถัดไปก็พฤษภาแล้วก็ประมาณอีกเดือน ครึ่ง นะครับประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนโดยประมาณนะครับไม่เกิน2เดือนประมาณนี้ก็โค้งสุดท้ายละ ต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวอาทิตย์ครับโคจรเข้าสู่ราศีเมษวันที่14เมษายน68เป็นช่วงสงกรานต์เนาะ ดาวอาทิตย์เป็นอุดและมหาอุดในเรือนสาชะเนี่ยแปลว่าโดดเด่นท่ามกลางสังคมมาจากเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองเป็นคนเด่นนะไม่ใช่ตัวเรา แล้วเด่นในเรื่องท่ามกลางสังคมอาจจะหมายถึงฮอตนะครับ ก็ระมัดระวัง เพราะว่าดาวเกตเล็งรักก็วุ่นวายเรื่องคู่เพราะคนเข้ามามากหน้าหลายตาฉันระแวงไปหมด เอ๊ะไอ้นี่จะมา อะไรกับแฟนฉันหรือเปล่าไอ้นี่คิดอะไรกับแฟนฉันหรือเปล่าไอ้นี่มันก็คิดอย่างเงี้ยนะครับก็ระวังมือที่3เกิดขึ้น ด้วยแต่ถามว่าเกิดขึ้นกับใคร ช่วงแรกมีสิทธิ์เป็นในคู่ของเราในช่วงวันที่1ถึงไม่ใช่เดี๋ยวนะ1ถึง13เมษาพอ14โอเครอดแปลว่า1ถึง13เมษาจับตาเฝ้ามองคู่ครองให้ดีอาจจะมีรักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นทุกคนอย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นแค่ภาพรวมนะครับเป็นแค่ภาพรวมไม่ใช่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ได้บอกว่านาง A นาย A นาย B นาง C ไม่ใช่ครับ นางสาว D ไม่ได้บอกแบบนี้นะครับเราไม่ได้ระบุชื่อเราแค่พูดโดยภาพรวมเพราะคนเกิดราศีกุมลัคนากุมอายุต่างกัน บางคนเกษียณแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับความรักบางคนยังเด็กแบเบาะอยู่ก็ไม่เกี่ยวกับความรักหรอกเพราะรักใครไม่เป็นตอนนั้นยังรักใครไม่เป็นยังไม่รู้จักความรักด้วยซ้ำแต่คนที่เกิดในช่วงกลางคนวัยรุ่นอะไรพวกนี้คือยังต้องระวังแต่ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นทุกคนหรอกครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมันอาจจะมีข้อยกเว้นบางอย่างคือพฤติกรรมครับการกระทำการเลือกการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยมันเป็นผล เราเลือกใครมาเราเลือกคนเจ้าชู้หรือเปล่าเราเลือกคนเจ้าชู้มันก็ทำให้เราระแวงอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราเลือกคนที่ดีจริงๆเขาขยันขันแข็งทำการทำงานเขาหมกมุ่นในแต่การเรื่องงานอย่างเช่นมีแฟนเป็นหมออย่างเงี้ยโอ้เข้าเวรไม่รู้กี่วันคือวันแต่ละวันเนี้ยเข้าแต่เวรถูกไหมครับมันก็มีเวลาไปเจาะใจกับใครปะนั่นแหละอันนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าเราคบใครอยู่ก็สำคัญนะครับสำคัญที่สุด ประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ระวังเกณฑ์อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยดาวตั้งฉากกัน ใครกลับภูมิลำเนาเดิมเนี่ยระมัดระวังเรื่องการสื่อการเดินทางแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่ต้องเดินทางแล้วจะมีปัญหาใครที่อยู่บ้านก็มีปัญหาได้เหมือนกันมันเกิดได้ทุกคนอุบัติเหตุเนี่ยอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วครับทุกอย่างก็ช่วยได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ